อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอย
เออแม่ว่าจ้าหม้อทองเหลืองอยู่ไหนอะจ๊ะคือนุชจะทำทองหยอดให้ป้าลำพานะคะ
อยู่ในตู้หลังบ้านค่ะ
อ๋อ เออแม่ว่าจ๊ะวันนี้นุชบอกแล้วใช่ไหมจ๊ะว่าจะทำน้ำพริกกะปิอะจ๊ะต้องทานกับข้าวสวยไม่ใช่ข้าวต้ม
ข้าวต้มเนี่ย ป้าต้มให้คุณอลิตาเธอทานค่ะเพราะว่าคนไม่สบายก็ต้องทานของเบาๆท้องหน่อยสิคะ
อืม เออแม่ว่าจ๊ะแม่ว่าช่วยไปหยิบหม้อทองเหลืองหน่อยสิคะเดี๋ยวนุชคนต่อให้เองค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะได้ค่ะ
ของนางอลิตาใช่ไหม นางอลิตาฉันนะอยากใส่ยาพิษให้เธอกินจริงๆเลย
โอ๊ย น้องนุชคะ ฉุนพริกไทยมากเลยค่ะ เปรี้ยวด้วยค่ะ
พี่ลิตาทานไม่ได้เหรอคะ เดี๋ยวนุชเอาไปเปลี่ยนให้ค่ะ
โอ๊ยไม่เป็นไรค่ะ พี่ทานได้ น้องนุชอุตส่าห์ทำมาให้ทั้งที ทานได้ค่ะ ช่วยจับไข้เหรอคะ
แหม ป่วยนิดป่วยหน่อยแล้วหาเรื่องลางานนะ หล่อนนี่ชอบสบายนะ หาเรื่องนอนนะสิ นี่ ฉันหางานใหม่ให้หล่อนนะมะ นอนอย่างเดียวให้สมใจเลย
อุ้ย หวีรู้ค่ะ งานบาร์ไง ฮะผู้หญิงในบาร์อาฮะอาฮะน่ะ
นี่ ฉันเขียนใบรับรองให้นะห้าดาวเลย มีดาวอะไรมั่งรู้ไหม ดาวขี้เกียจดาวดัดจริต ดาวมารยาสาไถ แล้วก็ดาวบ้าผู้ชาย
โอ้โหเด็ดค่ะดาวนี้
เออนี่มีอีกดาวดาวอะไรวะฉันนึกไม่ออกอ่ะฮะ
อุ้ยหวีนึกออกแล้วค่ะดาวตกไงคะเหมือนดาวที่อยู่บนฟากฟ้าตกลงมาดังตุ๊บเหมือนคุณหนูตกอับนะค่ะ
คุณรำพาคะ
ว่าไง
เข้ามาในห้องดิฉัน นอกจากจะเข้ามาด่าแล้วเนี่ย มีธุระอะไรอีกไหมคะ
น้อยยังมีหน้ามาถามอีกก็มีสิไม่มีจะเข้ามาทำไม
อะไรวะโทรไปก็ไม่รับ ทำอะไรอยู่
น้ำชาร้อนๆมาแล้วค่ะ
วางไว้ไม่ว่าขอบใจมาก
สวัสดีค่ะ
แม่วาด อาริตาเป็นไงบ้าง
เออคือ คือ เออ
ใครใครโทรมา
คือ
ชินภัทรเหรอ เอามาเนี่ยฉันพูดเอง ฮัลโหลว่าไงลูก
ผมมาโทรบอกว่าเดี๋ยวจะกลับไปกินข้าวที่บ้านนะครับแม่ ครับแค่นี้นะครับ
ทำไงอะอะไรอะคะ
ชินภัทรจะกลับไปกินข้าวบ้าน
อ๋อถ้างั้นเดี๋ยววีเข้าไปดูในครัวก่อนค่ะว่ามีอะไรให้กินบ้าง
เฮ้ยนางโง่
เอ้า
มันไม่ใช่เรื่องกินข้าว นางนี่ไงเล่า
อุ้ย
ไอเดีย พัชรี
คะ
ป้าวานอะไรหน่อยได้ไหม
มีอะไรให้นุชรับใช้ล่ะคะ อ้าวพี่ชินภัทร เดี๋ยวทำกับข้าวมาให้พี่ทานนะคะ พี่ทานที่นี่เลยนะคะ จะได้ไม่ต้องเหนื่อยขับรถกลับไปทำที่บ้าน
พี่บอกแม่แล้วว่าจะกลับไปทานนะนุช
เอาแต่เดี๋ยวค่ะ คุณป้าลำพาเป็นคนสั่งให้นุชจัดสำรับมาให้พี่ทานที่นี่เองเลยนะคะ พี่ทานที่นี่เถอะนะคะ นะคะ
นุช พี่มีธุระต้องกลับบ้านนะนะนุชทานเองเถอะ
เอาแต่เดี๋ยว พี่ชินภัทรคะ พี่ชินภัทร นุชรู้นะ ธุระของพี่ก็คือนางอลิตาใช่ไหมล่ะ ต้องกงไม่ต้องกินมันแล้วธุระอะไรล่ะ
นี่แม่คุณ ให้ลางานนอนพักนะไม่ใช่ให้มันทำงานบ้าน
แม่ใช้แม่นี่เองอะ กินเงินเดือนเป็นหมื่นเรื่องอะไรมาปล่อยให้นอนเฉยๆล่ะ
แม่ครับ ลูกจ้างก็มีสิทธิ์ลาป่วยได้นะครับแม่
นี่จินพัฒน์ ก็ลูกใจดีอย่างงี้สิลูกจ้างมันถึงได้ได้ใจ เรื่องอะไรนะไอ้อาแล้วก็แอบไปนอนเฉยๆเนี่ยเป็นแม่เหรอแม่เฉดหัวไปตั้งนานแล้ว
ฉันไม่ได้ขี้เกียจนะคะ คุณรำพาสั่งอะไรก็ทำให้หมด จะไล่คนออกก็ต้องมีเหตุผลหน่อยสิคะ
เน่หลอน อย่างนั้นนะเดี๋ยวไปเก็บผ้าซักให้หมดล้างในครัวห้องน้ำท่องท่องล้างให้เกลี้ยง
ค่ะ
แล้วยังสนามหน้าบ้านดิกวาดให้หมดเลยนะ อย่าให้มีขี้ผงแม้แต่ชิ้นเดียว
ค่ะ
โอ้มาค่ะมาค่ะป้าช่วยป้าช่วยนะ โธ่เอ้ยคนเป็นไข้ขั้นเนื้อขั้นตัวอยู่แล้ววันนี้ยังมาโดนใช้งานสารพัดสารพัน
อริตา
คนจะตายอยู่แล้วคุณจะใช้อะไรฉันอีกอะ
เป็นไงบ้างเนี่ย
ยังไม่ตายหรอกค่ะ
เออจริง
แต่ตัวร้อนกว่าเมื่อเช้าค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ไปสวนยางกับฉันนะริตา
ลิงกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่
โอ้ย คุณนี่แกจะใช้งานให้ตายไปเลยจริงๆใช่ไหมี
น้ำกับไฟ ต้องไกลกันได้ก็ด
มากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกทีต่างไม่
แม่ลูกนี่เหมือนกันไม่มีผิด
อ้าว
เคยมีวิธีจะพูดจา
อ้าวอ้าวอ้าว
นกกินโพรงโผลงมาเกาะกรงนกเอี้ยง
ไอ้บ้า
อ้อยอีเอียงเถียงกันตลอดเวลา
อืม
เสือกับสิงก็คมกันขอเป็นเจ้าป่า